Love is True Story ไพ่อยากจะบอกอะไร ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเหงา ว้าเหว่ โดดเดี่ยว คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณช่างสมบูรณ์แบบ มีอาหารการกินที่พรั่งพร้อม มีความสุขบนท่ามกลางเครื่องสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แต่คุณก็มองว่าตัวคุณเองนั้นช่างไม่มีความสุขเอาเสียเลย ในใจของคุณนั้นรู้สึกว่าความรักที่ผ่านมามันทำให้คุณเจ็บปวด ในตอนนี้คุณรู้สึกอยากจะ move on อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะคุณไม่อยากจมอยู่กับเรื่องราวในอดีตอีกแล้ว เสมือนพระอาทิตย์ในยามรุ่งอรุณที่ฉาดแสงขึ้นมาส่องท่ามกลางผู้คนบนโลกมากมาย คุณรู้สึกว่าในตอนนี้อยากจะบอกรักบอกชอบใครสักคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นคุณที่อยากจะเจอเขา คุณเฝ้ารอคอยคนที่คุณคิดว่าใช่ คนที่มีศีลเสมอกัน หรือคนที่เข้ามารักคุณอย่างจริงจังจริงใจ คุณได้แต่เฝ้ารอและคาดหวังถึงอนาคตว่ามันจะได้เจอหรือมันจะเกิดขึ้น